ดูเนี่ย
เอาไปสิเข้ามาเอาเข้ามาทีละคน
ก่อนเข้ามา
คำบ่ถือแล้วก็ถือแป้ง
จับโดดจับน้ำเขียวหันตั้งใส่สิตั้งใส่ใบยัง
เอาเฮ็ด
ฟังแม่
ยกขึ้น
จับเอาน้ำมันตั้งใส่สิตั้งใส่ใบยังเอา
ไปยังตั้งตั้งขึ้นตั้งใช้เงินเนี่ย
เอาใส่ไปยัง
ไปเฮ็ด เห็นไหม
ว่าเอาตั้งนี่นี่บอกวิธีจับ
เออ
มึงมักน้ำยังจับสิโดดมึงมักน้ำยังจับสิโดด
อย่างยังอันไหนแซ่บเลยมันหยิบเอารวดเออหยิบตั้งมาเนี่ย
อยู่ซื่อ
ตั้ง
เอาหนึ่ง
เออบ่ถือก
ไปไปวนไปต่อไปอยู่ก้นไปอยู่ก้นเออ
อยู่ดังหมูไปอยู่ดังหมูไปอยู่ดังหมู
อยู่หลังอยู่หลัง
จับใส่
ไป
บ่ถือกตั้งหน่อยนึงว้ายมาเฮ็ดแห้งกว่านั้นมันนาผู้หญิงที่เน่า
อ่าไปถือแป้งถือแป้ง
ท่าค่อยๆท่า
จับเอายังหนุ่ม
อ้าวถือแป้งถือแป้ง
ถอยดังถอยดังก็อยู่ดังงู
เออไปต่อดังเด้อต่อดังไปเด้อแล้วก็เริ่มไหมถือแป้งถือแป้ง
เอาดีๆไหม
โอ้
ถือแป้งถือแป้งเอาโลดเจียวกันเนอะเอาโลด
ผ่าควันผ่าควันหมอนั่นบ่ถือก
เอาตั้งไหมเอาไป
เออถือกพวกนี้ไปอยู่ดังไปอยู่ดัง
อยู่หลังคันใดคันเขาจับได้บ่บ่ปะ
บ่ถือก
บ่ถือ
ไปดังไปดังบ่ถือกไปดัง
ไปหลังไปหลังถือแป้งก้อนถือแป้งก้อน
ค่อยค่อย
เล็กน้อย
แผนเป็นแถวหน่อยติเป็นแถวหน่อยติ
ๆยุ่งหลายแต่
บ่ถือกไปดัง
ถือ
ถือ
ไปพวกนี้
เออ
ตัวถือบ่ต้องเอาลงเด้อน้ำบ่ต้องเอาลงตั้งไว้เด้อ
บ่ถือก
สาสาสา
ๆเร็วไปใส่
บ่เรื่องไม่ใช่
บ่ถือก
ไปเออ
สามเรื่องเอามันได้เท่านึงเลยโน่
เออได้แค่นึงแล้วบ่ถือก
บ่ถืออย่าวังส้นกล้องอย่าวังส้นกล้อง
บ่ถือก
มาปิดไว้
บ่ถือก
เด็กมาเจ้าก็วิ่ง
บ่ถึก
ถึกแป้งเลยก็วนท่าได้ได้ใส่ได้ได้แป้งน่ะ
โดดโดดโดดมานั่น บ่ถึก แบงอยู่อีกเนาะ
ใส่ไร รับตาไว้
เทเทแป้งใส่อีกโจโซเทแป้งใส่อันนั้นอีกได้ได้
ถึก
ไหนเต้ล็อกว่า
อ๋อมานเลย
มาแล้วมาแล้ว
เออ บ่ถึก
เฮ้ยไปได้เด้
เอาปะแป้งปะแป้ง
เศร้าแล้วมันเศร้าเศร้าเลยนี่นี่
ต่อเกี้ยวต่อเกี้ยว
บ่ถึกเอาดงน้ำเอาดงน้
บ่ถือก็ลงน้ำ
ลง
บ่ถือ
ำ เอาดงน้
แก้วเวียนยังบ่ได้เลยนี่นี่
บ่ถือ
ำถึกเอาดงน้ำเอาดงน้ำ
บ่ถือ
เอาดงน้
ไม่ได้จักบาทไม่
บ่ทันไทยแป้งได้เศร้าเลยบ่บ่ได้
ำเอาดงน้ำแบงเอาดงน้
เออไม่ได้เศร้าเนาะ
แต่หมอนี่ได้สองเที่ยว
มันสองเทื่อละ
สองเที่ยวเศร้าก
ระเพ
มันก็ยังว่า
ำบ่ถึกเอาดงน้ำเออ
ถือแป้งถือแป้ง
โผ
โปะได้ได้ โปะแต่หัวลงไปเลย เอากระแป้งจิ้มใส่หัวลงไปเลย
บ่ถึกเอาดงน้ำจับดงน้ำไผเฮ็ดบ่ถึกจับดงน้ำ
เคี้ยวเคี้ยวข้าวก่อน
บ่ถึก
เอาลงนี่จ้ะ
ไปจับมือ
เอาลงนี่นะ
เอาลงน้ำ
ใต้ละเด้วันนี้ใต้
บ่ถึกจับลงน้ำก็บ่ถึกจับลงน้ำ
แป้งก็ได้
เป็นแถวเป็นแถวอีดี
เออปั๊บไปมันเลยเด้
เออหมอนี่ถึกถึกถึก
เอ้ย
ตื่นกระโลน
กระโดด
ถือก็จะเพชรก็ตีเราท่าไปวัดถือกับตัวโลนเก่า
เอาเอาเอาถือท่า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  ท่ากระแป้ง ท่าที่ใด
บ่บ่บ่ท่าหนาได้ท่าท่าหัวเอาท่าหัวเอา
เทใส่หัวโดดนะ
กับแป้งเย็นไปท่าหนามันเสีย
เออนั่นละ เทเทใส่หัว
อันใจบ่ถือดงน้ำแต่แบงมันท่านใดพอบาทอยู่ หมูจะเอาเบิดอ่ะ
เอาตู้ตุ้ยก็ไปต่อรถ สลับ
บ่ถือ ท่าหัวมัน
น่าจะไปซ่า
เอา
จะไปซ่าได้ตอนน้อยตอนนั้น
เออไป
พี่ก็ต่อไว้พี่
คันไผเอาใส่บ่ถือเอาลงน้ำเด้อ
เรียบร้อย
อืม เจ็บโจรไปเนี่ย
โอ้เวียดน้อยได้แล้วนี่
บ่ถือเอาลงเอาลงเอาลง แล้วก็ย่างไปท่าแป้ง
เออนั่นน่ะท่าอย่างนั้นน่ะ
บ่ถือเอาลง
เอาเดี๋ยว
เออ
เอาว่ามันได้ตา
เรียบร้อยเอาไปดึงเอาเงิน
เอานี่เอาไป
มันสั่งตาอยู่โดนเติมเนี่ย
บ่ถือไม่เอาดง
บ่ถึก
เอาดงเอาดงไม่เอาดง
เฮ้ยพวกไม้นี่บ่มันเว้ย
บ่ถือเอาดงแขก
บ่ถึก โดนอีกแล้วแวงเนาะ
เออ
เออนั่นน่ะทางกันน่ะ
บัก บักอ่องน้อยนี่ช่องสาวแล้วเด้อ
บ่ถือเอาดง
มึงอยู่หรอ
เออ
บึบ
บ่ถือ
เออลูกผัวไป เทใส่ได้ได้กับแป้งอ่ะ
บ่ถือ
เอาลงเอาลงเอาลงน้องหน่อย
เอาดงเอาดงเอาดง
เอาเหลืออีก
พ่อก่อนกับแป้งพ่อก่อน
สองสี่หกเจ็ดเหลืออีกเจ็ดใบเดียว อ่ะโปรดเออ
เออไป คิวคิวคิวตามคิว
อย่าเที่ยวดี
บ่ถือเอาลง
บ่ถือ ไม่ไม่ตามคิว
เรียบร้อยเอาไหม
ร้อยไป
ดึงเอาเออ
ๆเออมันแล้วน้องไม้อะ
บ่ถือ
บ่ถือก็ลงถือแป้ง
เรียนคิวเรียนคิว บ่ถือ
เอาลงเอาลงเอาลง
เอาดงแวงเอาดง
เอาลงที่ด่า
ท่าน้ำข้อน้ำหยังก็ได้ท่าน้ำข้อก็ได้
โอ้มันเด้อเบิ่งมื้อนี้
เอาแม่เจ้าเดี๋ยวหน่อย
กองหนุ่มมันนั่นแหละเอาลงได้
จับใจ
กองนุ่มบ่ถือเออ
มันเลือกเลยบักเนี่ย
เฮ็ด เด็กข้างวัด บ่ถือ เอาดง เออ
มีโอกาสมีโอกาสมีโอกาสอีก
บ่ถือเอาดง
มีโอกาสอีกอย่ามาเด้อ
ท่าน้ำข้อน้ำหยังก็ได้เออ
เอ้ยปิดตก
อย่าพวกเขาแห้งที่ลูกหลานเอ้ย
บ่ถือ
บ่ถือเอาดง
อย่าพวกเขาแห้งที่ด่า
เออ บ่ถือ
บ่ถือ
โอ้มี บ่ถือเอาดงไหม
เออเฮ็ดหมูเจ้าเฮ็ดโลด
บ่ถือ
เฮ็ดไปตัวที่ไปได้แล้วเดี๋ยวใส่
แบ่งมาตั้งแต่จักอันบ่แบ่ง
บ่ถือเอาดงแวง บ่ถือเอาดง
บึ้ม สี่สิบหรือหกสิบ
หัวห้าสิบประเทศบ่นั่นได้
มันได้ได้กว่าหมู่ห้าสิบหรอ
บ่ถือ
เอาสปอนเซอร์สปอนเซอร์เอาสปอนเซอร์ลง
บ่ถือ
ก็คือ
ค่อยๆค่อย
ดอก
มันไงมันไงถ้าเอา บ่ถือเอาดง น่า
ถ้าเอาอย่างนี้ถ้าผมจะ
บ่ถือกระดง เออ เอาดงเอาดงไม่ ปึ๊บ
เอาไป
<laughs> ไหนเซเว่อยู่สองสาวด้วยหมอนี่
เออ
เอาแบงเอา
เอาเดี๋ยวหาใบเอา
เอาไปเอาแบงถึก
ไป โอ้ไรเดี๋ยวเด้ สมบัติสมบัติจังไร
หนักบาดนี้บาดนี้แหละบาดนี้แหละ
ยังจะโคตรเนี่ยบ่
เอา
เฮ็ดหมอน่ะเฮ็ด
ถึกนะ
เดือนน้อยเดียวบัดนี้เอา
เอา
เอาไปบ้า
เฮ็ด
เอาเอาเอาเดี๋ยวสี่ใบเดี๋ยว
เอาเอา
เฮ็ด
พี่น่าจะได้ลูกละ
พิจารณาดี
บ่ถือกระดง
เอาถือเอาลง
ๆเอาลง บึ้ม
เอาลงเอาลง ลิ้นแม่ด้วย
เอาดีๆเอาถึกเอาลง
บ่ถือก บ่ถือกเอาดง
ตามไปได้
เอาดงเอาดง
เอาลงเอาลงสปอนเซอร์หัน ไป
เอาไป
เอาไป เนี่ยก้นเบิก เอาสามใบสุดท้าย
บ่ถือกเอาดง
ยังมีผู้บ่ได้อยู่ได้เนี่ย
ยังมีอยู่แล้ว
อ้าวไปพุ่นเลย
เสียดยังบัดดิ เอาไป
เอาไป โอ้มานเว้ย
ไม่ซีไหนบักนี่ นี่ได้ซีเถื่อเลย
บ่ถือก
บ่ถึก
เดี๋ยวสองขวดมึงยังบ่ถือกก็แบงเนาะ
มันนี่บ่ถึกไปเนี่ย
เอา ถือกเอาไป
แน่ๆนะถือแล้วเนี่ย
เหลืออันเดียว
เอา
บักน้อยได้สามบักน้อยได้สาม
เอาไป
เอิด
ว้ามึงนี่มัน